สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนแล้วก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องดวงกมลวงศ์หมั้นทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาต่อเนื่องกันในเรื่องของจำนวนเต็ม แต่เป็นหัวข้อที่ 1.5 การหารจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งในหนังสือนะคะในคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เทอม1นะคะก็จะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ แต่นะคะในช่องนี้ครูดวงกมลก็จะ สรุปย่อๆหรือว่าอธิบายย่อๆให้นะคะ แล้วก็เน้นไปทางแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งการหารเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยเคยเรียนมาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการหารจำนวนนับกับจำนวนนับก็คือจะเป็นจำพวกจำนวนเต็มเต็มบวกใช่ไหมคะ เช่น ในตอนประถมก็อาจจะมี 20ที่เป็นจำนวนนับหรือว่าจำนวนเต็มบวกหาร 4 แบบนี้นะคะ หรือ อาจจะเป็น 20 หารด้วย 4 แบบนี้ หรือจะเป็น 20หารด้วย 4 ซึ่งการหารก็จะเขียนได้ค่อนข้างหลายรูปแบบนะคะทีนี้เราไปดู นิยามหรือว่าความหมายของเรานิดนึงนะคะ เขาบอกว่า เมื่อ A และ B เป็นจำนวนเต็มใดๆ ก็คือเป็นจำนวนอะไรก็ได้ 1 2 3 4 5ลบ1ลบ2ลบ3ได้หมดเลยนะคะ ที่ B ไม่เท่ากับ 0ทำไมถึงบอกว่าไม่ให้ b เท่ากับ 0 เหมือนเมื่อกี้เห็นไหมคะ ที่คุณครูบอกว่า 20 หาร 4สมมุติว่า <coughs> ให้ a เป็น 20หารด้วย b หารด้วย4สมมุติว่า a เป็น 20 b เป็น 4 ซึ่งถามว่าหารลงตัวมา 20คูณเอ้ย4คูณได้20 ก็คือ 4 5 20 เราก็จะได้คำตอบ หรือไม่กระทั่งนะคะ สมมุติว่า เราให้ a นะคะ เป็นจำนวนเต็มใด ๆ สมมุติว่าให้มันเป็น0ละกัน0แล้ว b เนี่ย เป็น 3 ก็เหมือนเขาถามว่า3คูณอะไรได้0 3คูณอะไรได้0คะ3คูณกับอะไรถึงจะได้คำตอบเป็น0ก็คือ3คูณกับอะไรคะ ถูกต้อง3คูณกับ0นะคะ ถึงจะได้0ซึ่งมันก็สามารถหาคำตอบได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ เรา ให้ b เป็นจำนวนเต็มใด ๆ เป็นจำนวนอะไรก็ได้นะคะ แล้วเราบอกว่าให้ b มันเป็น0 0 คูณกับอะไรคะถึงจะได้ 5 มีคำตอบไหมคะ0คูณกับอะไรถึงจะได้5คะ ไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้น ถ้าให้ b เป็น 0 เราก็จะไม่สามารถ หา คำตอบได้ เราก็จะไม่สามารถหาคำตอบได้ เขาถึงบอกว่าให้ a และ b ก็คือให้ตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มใดๆก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้ตัวตั้งและตัวหารเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ b ไม่เท่ากับ0ก็คือให้ตัวหารเนี่ย มันไม่เท่ากับ0นั่นเอง เขาบอกว่าถ้าจำนวนเต็ม c ที่ทำให้ a เท่ากับ b คูณ c เราจะกล่าวว่า c เป็นผลหารของ a ด้วย b นั่นก็คือ a หาร b เท่ากับ c นั่นเองเหมือนที่คุณครูพาทำเมื่อกี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะ พาไปดูเดี๋ยวนะ ว่าการหารจำนวนเต็มเนี่ยนะคะ มันมีการหารจำนวนเต็มแบบไหนบ้างเดี๋ยวขอดูกันนะ เขาแยกให้เราไหม สักครู่นะคะ อ๋อเขามาแยกตอนท้ายให้ใช่ไหมคะ โอเค เขาสรุปให้นะคะในหน้านี้ว่า ถ้าตัวตั้ง และตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นก็คือ บวกหารบวกทั้งคู่ บวก หาร บวก ใช้วิธีหารโดยจำนวนนับหารด้วย จำนวนนับซึ่งผลหารจะได้เป็นจำนวนเต็มบวกนั่นก็คือบวกหารบวกได้บวก ข้อต่อไป ถ้าตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ เป็นลบ หารลบ เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ให้นำค่าสัมบูรณ์ของตัวตั้งและตัวหาร ของตัวตั้งหารด้วยค่าสัมบูรณ์ของตัวหารแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นก็คือ ลบหารลบ ได้บวก ต่อไปถ้าตัวตั้งและตัวหารตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบนั่นก็หมายความว่าจะบวกหารลบ หรือว่าลบหารบวกก็ตามนะ โดยที่อีกตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกให้นำค่าสัมบูรณ์ของตัวตั้งหารด้วยค่าสัมบูรณ์ของตัวหารแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นบวกหารลบหรือว่าลบหารบวกให้ตอบเป็น ลบ สรุปสั้นๆทั้ง3ข้อนี้ง่ายๆว่า ถ้าเครื่องหมาย เหมือนกัน ให้ ตอบ บวกนั่นเอง ถ้าเครื่องหมาย ต่างกัน ให้ ตอบลบนั่นเอง เหมือนกับการคูณเลยค่ะ เหมือนตอบบวกต่างตอบลบ ทีนี้เราจะไปดูวิธีการทำ ดูตัวอย่างที่ 5 นะ เห็นตัวอย่างที่ 5 ไหมคะ ตัวอย่างที่ 5 จงหาผลหารของลบ36หาร4ลบ36หาร4แน่นอนว่าลบ36นั้นเป็นลบ4เป็นบวก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องตอบเป็นอะไรคะ ขึ้นไปดูซิ ถูกต้อง ถ้าเครื่องหมายต่างกันให้ตอบอะไรคะ ต่างกันให้ตอบลบถูกต้องคำตอบข้อนี้จะได้ตอบเป็น ลบนะคะ อันนี้แก้หน่อยนะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลบ36หาร4ก็จะได้คำตอบเป็น ลบ9นั่นเอง เพราะมาจาก4คูณ9เท่ากับ36 4คูณลบ9เท่ากับลบ36เช่นกัน อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปดูแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัดของเราอยู่ในหน้าไหนนะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้าไหนนะ มาละ เป็นไงครับแบบฝึกหัด มีแบบฝึกหัดที่ 1.5 ข้อ 1 ใหญ่มีทั้งหมด15 ข้อนะคะนักเรียน ข้อ 2 ใหญ่มีทั้งหมด8 ข้อนะคะนักเรียน จงหาผลลัพธ์ จงหาผลหาร แล้วก็ข้อที่ 3 มีทั้งหมด10 ข้อนะคะนักเรียนสนใจไหมคะ <laughs> โอเคเราจะเลือกทำเป็นบางข้อเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ทำหมดทุกข้อ แต่เราจะเลือกเป็นบางข้อที่สามารถอธิบายหรือว่าทบทวนความเข้าใจของเราได้นะ เราไปดูนะคะว่าคุณครูเลือกข้อไหนบ้างนักเรียนการในหนังสือได้เลยนะ ข้อ1ใหญ่ให้ทำข้อ7ข้อ9นะคะ ข้อ1ใหญ่ให้ทำข้อ7ข้อ9เอากาไว้นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.5 ค่ะ ข้อ1ใหญ่ให้ทำข้อ7ให้ทำข้อ9ข้อ2ใหญ่ ข้อ2ใหญ่ให้ทำข้อ1ย่อย ข้อ2ย่อย แล้วก็ข้อ6ย่อยค่ะ ทำแค่2ข้อใหญ่นะคะ โอเค เราจะไปเลือกนะคะ ทำ เป็นบางข้อนะคะทำช่วยกันนะคะอันนี้ไม่ใช่ข้อตัวอย่างแต่เราจะทำช่วยกันแล้วก็ข้อต่อไปก็คือให้นักเรียนลองทำด้วยตัวนักเรียนเองนะคะ ทำแบบเดี่ยวๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือช่วยกันทำในห้องก่อน จงหาผลหารของ56 56ซึ่งเป็นอะไรคะบวกหรือลบคะ56เป็นบวกหรือลบคะถูกต้องเป็นบวก หารด้วยลบ8หารด้วยลบ8ลบ8ซึ่งเป็นอะไรคะ ถูกต้องเป็นลบ คำตอบที่ได้จะเป็นบวกหรือลบคะ เหมือนตอบบวกต่างตอบ ลบถูกต้องเหมือนตอบบวกต่างให้ตอบลบเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องตอบเป็นลบดังนั้นเราจะใส่เครื่องหมายลบไว้คอย ก็จะเป็น56หารด้วย8ลบ56หารด้วย8คำตอบใส่ลบไว้8คูณอะไรได้56ท่องเลยนะคะ8 1 8 8 2 16ท่องได้เลยแต่ถ้าใครจำได้แล้วก็ตอบได้เลยข้อนี้ตอบเป็นลบโอเค ต่อไปข้อที่9 <coughs> ข้อที่9นะคะวันที่ก็อย่าลืมเขียนนะคะ ทุกครั้งเราต้องเขียนวันที่แล้วตัวเลข2แถวตัวเลข0ถึง9นะคะไม่ใช่1ถึง10นะ ต่อไปดูข้อ9ข้อ9จงหาผลหารของลบ196เป็นลบ หารด้วยลบ14เป็นลบ เครื่องหมายเหมือนกันตอบบวกหรือลบคะ เหมือนตอบ ถูกต้องค่ะเหมือนตอบบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบเป็นบวกดังนั้นไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายลบเพราะฉะนั้นก็จะเป็น196หาร14ข้อนี้แนะนำนิดนึงนะคะว่านักเรียนบางคนอาจจะแบบ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งท่องแม่14หรือไม่จำเป็นต้องเอา14คูณทีละตัวหรือไม่จำเป็นต้องแอบดูแม่สูตรคูณนะคะฝึกความจำของเราได้เลยใช้วิธีการตัดทอนก็ได้ค่ะเหมือนตอนประถมนักเรียนอ่ะ196ส่วนด้วย14 14กับ196เป็นเลขคู่ทั้งคู่ใช้แม่2หารก็ได้นะคะหรือถ้าใคร ลองมองแล้วว่านอกจาก14แล้วมี2หารได้มีอะไรหารได้อีกนะอยากจะลองลอง7ใช่ไหมคะ ลองอยากลอง7 7 2 14 7 2 14 2 7 14 7 2 14 7 2 14 เหลือเศษ 5 7คูณอะไรได้ 56 7 8 56ก็จะตัดทอนออกมาได้เป็น 28 ส่วน 2 หรือว่า 28 หาร 2 นั่นเอง นักเรียนก็ลองหาคำตอบดูนะ ลองตัดทอนดูเรื่อยๆนะคะ ลองตัดดูตัดดูเรื่อยๆ นักเรียนจะได้คำตอบนักเรียนจะได้คำตอบนะ นักเรียนลองดูนะคะ ลองดูนะ แล้วนำมาตอบนะคะนำมาตอบตรงนี้นะ นำมาตอบตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้อต่อไปเลยนะคะ <coughs> ลองที่เป็นวงเล็บบ้าง มีข้อ 1 ข้อ 2เดี๋ยวลองข้อ 6 ให้เลยแล้วกันเนาะนะคะ ดักที่ข้อ 6 เลย ลบ 81 เป็นลบ หารด้วยลบ 3 เป็นลบ เครื่องหมายเหมือนกันตอบอะไรคะ เหมือนตอบบวกต่างตอบลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้เครื่องหมายเหมือนกันตอบเป็นอะไรคะ ตอบเป็นบวกในวงเล็บนี้ต้องตอบเป็นบวก เพราะฉะนั้น <coughs> ก็จะเป็น 81เดี๋ยวมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 81 หาร 3 แล้วใส่วงเล็บนะให้เรียบร้อยนะ หาร 3 ลบ เปลี่ยนเครื่องการลบ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายอะไรคะถูกต้อง เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วจำนวนตรงข้ามของ 23 ลบ 23 คืออะไรคะ จำนวนตรงข้ามของลบ 23 ก็คือ 23 ถูกต้อง หาผลหารได้เท่าไหร่ อย่าลืมนำมาบวกกับ 23 นะคะ โอเคสำหรับคาบนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็นักเรียนเวลาที่เหลือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วส่งในคาบนะคะ จะได้ไม่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้มีเวลาพักผ่อนในตอนที่กลับบ้านนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามคลิปของคุณครูดวงกมลนะคะ ในเรื่องของคณิตศาสตร์แล้วก็สาระความรู้ต่างๆนะคะ ให้เข้าในแอป YouTube นะคะ ถ้าหานะช่องคุณครูดวงกมลไม่เจอ ให้พิมพ์ชื่อคุณครูดวงกมลวงศ์หมั้นนะคะ ดวงกมลวงศ์หมั้นไม่ต้องเว้นวรรคนะ แล้วเข้าไปที่ช่องนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนจะดูคลิปไหนให้กดตรงวิดีโอนะคะแล้วก็กดเลือกได้เลยว่านักเรียนจะดูเรื่องไหนเกี่ยวกับอะไรนะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลย อย่าลืมทำอะไรคะ อย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ